วันนี้มาเที่ยวเขื่อนชื่อ Waduk Sermo นะครับ อยู่ในเมือง วาเตส ก็อยู่ระหว่างตัวเมืองยอกยากับสนามบิน วิธีการก็นั่งรถไฟแบบเดียวกันนะครับ ค่าโดยค่าค่าเดินทางก็ ห้าสิบ บาทเหมือนเดิม ก็คือไม่ว่าจะไปลงที่ยอกยาหรือลงที่นี่ก็เท่ากันนะครับ จริงๆรถไฟก็ออกบ่อยอยู่นะ สิบสอง ชั่วโมงอ่ะ ผมคิดว่าในช่วงกลางวันนะครับ ออกประมาณ สิบ เที่ยวได้อ่ะ เขื่อนนี้สร้างปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ผมไม่รู้ว่าโดยประมาณหรือเปล่า แต่ว่าลุงที่เฝ้าที่นี่แกบอกว่าปี เก้าสิบ ก็วิธีเดียวกันก็คือเป็นชุมชนหลายชุมชนแล้วก็ ไล่ก็ออกไปอยู่ข้างนอกครับ <laughs> มันก็ดูโหดร้ายเหมือนกันนะ เฮ้ยแต่จริงๆน้ำที่นี่ลึกมาก ผมตอนแรกก็ดูไม่ออกนะ ผมก็คิดว่าแบบน้ำมันตื้นเราจะไปว่ายน้ำนะ แกบอกว่าน้ำมีที่ลึกถึง สามสิบ เมตรนะ แล้วคือตอนนี้น้ำมันมันแห้งด้วยนะ หมายว่ามันจะมากจริงๆช่วง ประมาณเดือนมีนาก็จะลึกกว่านี้อีกครับ น่าจะเดินมาได้สักสองโลแล้วนะครับ ก็คือยังเหลืออีกสองโลกว่าจะไปถึงที่กางเต็นท์ ตรงนี้เราก็จะมาเห็นอีกมุมหนึ่ง ของอ่างเก็บน้ำนี้นะครับ คืออยากจะให้ดูเนี้ย ไม่รู้ว่าเห็นถนนฝั่งนั้นไหม จริงๆถ้าเกิดว่านี่ผมต้องไปถนนฝั่งนั้นนะครับ แล้วเพื่อจะเดินไปฝั่งโน้น แต่ว่าจริงๆอ่ะ มันไม่มีแล้วผมต้องไปอ้อมฝั่งนี้ครับ ถนนอะ คือแบบมันไกลมาก แต่ว่าไม่ได้เหนื่อยนะครับ เพราะว่า ผมเคยไปเดินกับอาจารย์ประมวลมา แล้วก็อาจารย์ประมวลพูดว่าการเดินทางอ่ะ เป้าหมายอ่ะ คือถ้าเราไปเน้นแต่ว่าเราจะไปให้ถึงเป้าหมายมันก็จะเหนื่อยใช่ไหม แต่ว่าการเดินทางประโยชน์ของมันมันคือปัจจุบันอ่ะ คือเราอยู่กับปัจจุบันแล้วเราจะสุขกับปัจจุบันนะ ผมพูดประชดเฉยๆนะ <laughs> ผมไม่ได้เชื่อแบบนั้นหรอก แต่มันเหนื่อยจริงๆ ผมอยากจะบอกว่า เอ๊ะทำไมคนที่มันแบบขับรถผ่าน เนี่ย มันจะมีรถผ่านเยอะมากเลยนะครับ ทั้งๆที่ถนนมันมีทางเดียว แล้วเขาก็ไปที่เดียวกันนั่นแหละ คือ มึงก็ไปตรงนั้น แล้วมึงก็รู้ว่ากูเดินไปเพื่อจะไปตรงนั้นนะ ทำไมมึงไม่พากูไปด้วยวะ <laughs> ที่นี่มีจุดกางเต็นท์แล้วก็ร้านอาหารห้องน้ำเยอะมากเลยครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยแบบไม่ลำบากเหมือนทะเลที่ผมไปนอนมาเมื่อคืนนะ <laughs> พื้นที่รอบอ่างเก็บน้ำเนี่ยน่าจะประมาณ สิบสาม กิโลได้กับการเดินนะครับ แล้วผมก็เดินมาแล้ว เจ็ด กิโล <laughs> ก็คืออินโดมันมีความผิดปกติอยู่ตรงที่ว่าเขาไม่ค่อยชอบเดินครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเห็นใครเดินอ่ะเช่นแบบเราเดินอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะหาว่าเราไม่ปกติ อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติมากนะครับ ก็คือมันมีความเป็นอะไรวะเป็นชุมชนเยอะอะก็คือสังคมอะครับไปไหนก็ต้องไปด้วยกันไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราไปคนเดียวนะเขาก็จะมองว่า เฮ้ยมึงเป็นอะไรหรือเปล่าวะมึงเป็นหมอผีหรือเปล่า <laughs> แบบแต่มึงไม่กลัวผีหรออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเขาเชื่อแบบนี้จริงๆแล้วเขาแซวทุกที่อะครับถ้าเราไปคนเดียวอะ อ๋อผมลืมบอกว่าถ้าลงจากสถานีรถไฟวาเตอร์สแล้วอะ จะมาที่นี่นั่ง Grab มาได้นะครับก็เป็นเป็นรถยนต์ก็น่าจะประมาณเจ็ดสิบบาทอะถ้า Grab มอเตอร์ไซค์ก็จะถูกกว่านะครับ สิ่งที่ดูจะน่าอายที่สุดก็คือเต็นท์ราคาถูกของผมอันกากๆอะครับพอวางใกล้ๆกับของคนอื่นแล้วแบบของเขาแพงเป็นพันของผมอันละสามสี่ร้อยครับ แต่ก็จริงๆก็ไม่ได้แคร์นะ แล้วก็รีบกางเต็นท์แล้วก็เข้านอนเพราะว่าเหนื่อยครับ